ทีนี้ไปต่อกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงนี้ก็ฝนฟ้าตกฟ้าคะนองเกือบทุกแห่งนะของประเทศไทยใครสาบงสาบานอะระวังกันหน่อยนะเพราะฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะ
ใช่ จริงเหรอ
ดังเหตุการณ์นี้แล้วคุณผู้ชมที่เพชรบูรณ์ค่ะที่อู่ช่างเบียร์
เออ
หลังจากที่เขาทำงานเสร็จนะช่างเขาก็มาคุยกันแบบชิวๆและอยู่ๆพี่อู๋ฝนตกฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเกิดอะไรขึ้นไปชมจากคลิปนี้กันเลยค่ะ เรียกได้ว่าวิ่งกันแบบ8คูณ100 เมตรกันไปเลยแต่เสียงเหมือนระเบิดเหมือนกันนะพี่อู๋ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่ามีผู้ใช้
เออ
Facebook รายหนึ่งได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดนาทีที่ฟ้าผ่าฝั่งตรงข้ามค่ะขณะที่พนักงานพากันวิ่งหนีกระเจิงหลบเข้าไปอยู่ข้างในด้วยความตกใจพร้อมระบุข้อความว่าเมื่อกี้ฟ้าผ่าอะไรครับตื่นเบิ่ง #อู่ช่างเบียร์_สีเทพลงใน Facebook ของตนเองนะคะหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปปรากฏว่าอะไรรู้ไหมมีเพื่อนๆมาแซวจำนวนมากเลยพี่อู
แซวยังไงจ๊ะ
ใครลอบวางระเบิดที่อู่ครับ
เออเออเออ
ขอสาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน
โอ้ยเข้าเพลงเลย
เขาสาบานกันไว้เยอะไหมพี่เบียร์แสดงถึงความพร้อมตลอดทีมงานอู่ช่างเบียร์คือวิ่งแบบพร้อมกันแบบกระเจิงเลยนะคุณผู้ชมทีนี้นายวิชพลเจริญรัตน์อายุ
เออ
22 ปีเป็นพนักงานในคลิปที่อู่ช่างเบียร์นะคะและเป็นอาสากู้ภัยกกไซโพ้นไล20 สีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เล่าให้เราฟังละค่ะเมื่อช่วงเย็นขณะที่กำลังยืนเล่นอยู่กับเพื่อนๆที่บริเวณหน้าอู่ซ่อมรถช่างเบียร์เพราะฝนเพิ่งหยุดตกไปไงพี่อู๋
ครับ
จังหวะนั้นตนหันไปเห็นฟ้าผ่าฝั่งตรงข้ามกับอู่เสียงดังแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะด้วยความตกใจก็เลยรีบวิ่งเข้าไปข้างในอย่างที่เห็นในคลิปและเพื่อนที่นั่งหลังรถก็วิ่งตามกันไปด้วยโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะคะยอมรับว่าตกอกตกใจมากกับเสียงฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมพี่อู๋ไปสาบานไว้เยอะไง
ครับ อ๋อ
เขาไปกลัวคำสาบานที่เคยบอกไว้กับสาวว่าจะไม่นอกใจและจะไม่มีใคร
กี่คนพูดสิกี่คน
พูดหน่อยพูดหน่อยคุณเวชพลแต่อย่างไรก็ตามยืนยันนะแค่ตกใจเฉยๆไม่ได้มีนอกใจอะไรใดๆนะคะ
<laughs> จังหวะแอบกรี๊ดตกใจวิ่งหนีมีหรือเปล่า
กลัวฟ้าผ่าลงหัวอะไรหรือเปล่าแน่ก็บอกแล้วไงอย่าไปสาบานอะไรมั่วๆ
เออ เออ วันหลังก็สาบานอะไรก็ได้ให้มันดูซอฟต์ๆหน่อย
ซอฟๆหน่อยเพราะตอนนี้ฝนตกฟ้าคะนองทั่วประเทศไทยจริงๆนะคะคุณผู้ชม
เออ ถูกต้อง ครับผม
ค่ะ
จากช่างตกใจเสียงฟ้าผ่าแต่จริงๆนะ
ค่ะ
ฟ้าผ่าเนี่ยเข้าที่ร่ม
ใช่
ไม่ใช่ว่าใต้ต้นไม้ก็ไม่ปลอดภัยนะ
ไม่ปลอดภัย
ในเพิงตามทุ่งนานี่บางทีก็ไม่ปลอดภัยไปนอนราบกับพื้นก็ไม่ปลอดภัยนั่งยองๆก็ไม่ปลอดภัย
ค่ะ ยังไงอะ
อยู่ในรถก็ได้หรือว่าอยู่ในบ้านดีกว่านะครับนะแต่บางทีบางครั้งมันก็
ค่ะ มัน control ไม่ได้อะอยู่ดีมันเปรี้ยงเหมือนเหตุการณ์เมื่อสักครู่เนี้ยมันไม่รู้ตัวจริงๆนะคะคุณผู้ชม
เออ ใช่ ใช่